สวัสดีครับพี่น้อง ต่อจาก EP เมื่อกี้นะครับเนาะทีมงานลูกพยาบาล พาพี่น้องมาเบิ่งข้างๆก็จะเป็น ป่าชายเลนนะครับเนาะ เป็นหยังคือต้องมีป่าชายเลนนะครับพี่น้อง จากที่ผมได้ศึกษามา ที่รู้ๆอยู่ว่าก็คือเป็นคล้ายๆเป็นสันกันคลื่นนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ชะลอความเร็วของน้ำนะครับเนาะ กันกระทบกระทั่งบริเวณ พื้นถนนหรือว่าชายฝั่งนะครับเนาะ เพื่อลดแรงกระทบกระทั่งนะครับพี่น้องจากน้ำนะครับเนาะ จากหนักให้เบาลงนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ ประโยชน์ของป่าชายเลนนี่ครับพี่น้อง ช่วยกันอนุรักษ์รักษานะครับเนาะเป็นที่อยู่ของ สัตว์เล็กสัตว์น้อยนะปลาเล็กปลาน้อยนะครับกุ้งหอยปูปลานี่แหละครับพี่น้อง ตัวเล็กตัวน้อยที่ได้อยู่อาศัยครับ ถ้าบ่มีป่าชายเลนหรือว่าสันกันคลื่นนี่ก็จะ น้ำก็จะคลื่นแรงกว่านี้นะครับ ก็จะเฮ็ดขอบชายฝั่งของเรา รับความเสียหายนะครับเนาะ นี่ครับเป็นการประมง น้อยนะครับเนาะเรือเล็ก อันนี้ ในท้ายเรือครับหรือว่า คนขับเพิ่นบ่ได้เร่งเครื่องเรือนะครับเนาะเครื่องยนต์เลยเพราะว่าคลื่น แรงเนาะครับพี่น้องไหลตามเลยครับ หมายกำหนดก็รับบ่าย 2แล้วครับเนาะเหลืออีก10 นาทีครับ ไหลไปพอดีเลยสันกันเขื่อนตรงนั้นก็ฮอดพอดีแล้วครับผม เบิ่งบรรยากาศโดยรอบนำกันนะครับ นกลงหากิน ปูกินปลาหน่อยนะครับเนาะ ตามห่วงโซ่อาหารแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเรือประมงเรือสินค้าต่างๆนานานะครับเนาะ อยู่นำกันครับทางนะครับ โอ้สังเกตได้ว่ามีลูกเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยครับผมครับ ที่ผมสังเกตเห็นอยู่ระยะประมาณ กิโลดินนะครับประมาณ2 กิโลดินครับ คลื่นเป็นหัวขาวๆมันครับพี่น้อง ขนาดอยู่น้ำริมฝั่งเนาะครับเนาะ พี่น้องเราที่อยู่กลางทะเลสิ คลื่นใหญ่ส่ำใดนี่แหละครับ ออกหาปูหาปลา ทำมาค้าขายพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งบรรยากาศอยู่ เลยชายฝั่งไปอีกนะครับเนาะนี่มีคลื่น ครับผม นะครับ ลมแห้งครับผมครับอาจจะบ่ค่อยได้เว้านะครับเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศแทนการบรรยายไปเลยนะครับ